สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็วัน อาทิตย์ที่ 4 นะครับพฤษภาคม 2568 นะครับ ก็วันนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ก็เมื่อวานนี้ไม่ได้ลงนะครับพี่ๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ สำหรับแนวทางหวยลาวสตาร์นะครับชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับพี่ๆ ลาวสตาร์เนาะวันที่ 4 นะครับพี่ๆผมได้เลข 3 กับเลข 7 นะครับ รูดที่ 3 นะครับ 32 38 39 นะครับ 72 78 79 3 ตัวนะครับ739 นะครับเมื่อวานนี้ก็9บน9ล่างนะครับวันนี้ขอให้9ยังอยู่เนาะ นะครับอันนี้หวยลาวสตาร์นะครับพี่ๆ ส่วนลาวสตาร์ VIP นะครับ ให้ไปที่เลข 1 กับเลข 7 นะครับผม รูดไปที่ เลข 7 70 นะครับ 71 73 10 12 13 นะครับ 3 ตัวนะครับให้ไปที่173 นะครับผม73 เนาะ73 71 แล้วก็ 10 นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับหวยลาวสตาร์แล้วก็ลาวสตาร์ VIP นะครับ ก็เมื่อวานนี้ในคอมเมนต์เนาะผมเข้าไปอ่านนะครับก็มีพี่ๆสมาชิกหลายๆท่านนะครับที่สนใจอยากเข้ากลุ่มแนวทางนะครับพี่ๆก็ไม่ใช่ว่าผมไม่อยากให้พี่ๆเข้านะครับก็คือ มีเรื่องบางเรื่องเนาะมีเรื่องบางเรื่องที่ยังเขาเรียกว่ายังไม่สำเร็จนะครับก็คือตอนนี้ยังไม่เปิดรับเข้ากลุ่มนะครับพี่ๆเนาะ ก็นะครับก็ต้องขอโทษพี่ๆสมาชิกที่สนใจอยากเข้ากลุ่มแนวทางด้วยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยไม่เคยไม่อยากรับ ไอ้พี่ๆสมาชิกเข้ากลุ่มนะครับแต่ว่าเขาเรียกว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่นะครับมันเขาเรียกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเป็นช่วงที่ไม่ค่อยดี เท่าไหร่นะครับผมก็ไม่อยากพูดเยอะเนาะเอาเป็นว่าถ้าเกิดนะครับเปิดรับเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะแจ้งลงในช่องทาง YouTube นะครับพี่ๆเนาะก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับที่ นะครับติดตามนะครับเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้แอดนะครับวันนี้เนาะหลายๆแนวทางเดี๋ยวผมจะรีบลงนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับพี่ๆชื่นชอบยังไงแล้วค่อยตามนะครับคลิปนี้สวัสดีครับ